สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U18 นะครับหรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีซึ่งมีรายการแข่งขันก็คือรายการ Princess Cup ที่นครปฐมนะครับก็คือไทยเราเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 8-13 มิถุนายน 2567 หรือว่าปี 2024 นั่นเองซึ่งในวันที่ 8 มิถุนายน 2567 นี้นะครับทีมชาติไทยจะลงสนามในนัดแรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับคุณผู้ชมซึ่งแข่งขันกันนะครับเวลา 17:30 น.โดยที่การถ่ายทอดสดนะครับก็จะมีช่องถ่ายทอดสดก็คือ TVA นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เช่นเดิมนะครับเป็นลิงก์การถ่ายทอดสดสามารถกดเข้าไปชมได้เลยนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาดูรายละเอียดต่างๆสำหรับการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งมีการ เข้าแข่งขันนะครับทั้งหมดเนี่ย6ทีมชาติก็จะประกอบไปด้วยทีมชาติไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ โดยในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็เรียกกันว่าเป็นการอุ่นเครื่องก็แล้วกันคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีรายการแข่งขันรายการใหญ่รออยู่สำหรับ U18 ซึ่งก็เป็นรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี 2024 นั่นเองนะครับโดยที่ในการแข่งขันในรายการ Princess Cup นี้นะครับถือได้ว่าเป็นการอุ่นเครื่องให้กับออสเตรเลียนะครับเป็นการอุ่นเครื่องให้กับทางด้านทีมชาติไทย ทีนี้สำหรับในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 8 มิถุนายน เวลา 12:30 น.ฟิลิปปินส์จะพบกับสิงคโปร์ เวลา 15 นาฬิกามาเลเซียจะพบกับออสเตรเลียแล้วก็เวลา 17:30 น.ทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซียนี่ก็เป็นตารางการแข่งขันวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U18 นะครับหรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปี มีใครบ้างนะครับโดยทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วครับคุณผู้ชมก็จะมีนะครับ12 รายชื่อก็ประกอบไปด้วยตำแหน่งบีหลังสสิการกันอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสูง 181 เซนติเมตรณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 วัดสว่างคงคาสูง 178 เซนติเมตรตำแหน่งหัวเสาวิสรุตาเสงนาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สูง 178 เซนติเมตรแล้วก็อาทิตยาแก้วนอกโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูง 179 เซนติเมตรฐานิตาเอี่ยมละอโรงเรียนเทศบาล 3 วัชนาวาสูง 169 เซนติเมตรสุภาวดีพันวิไลโรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแคสูง 188 เซนติเมตรเซตเตอร์ กนกวันเตียนสิงห์โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูง169เซนติเมตรกรกนกชาบำเหน็จโรงเรียนวังจันทร์วิทยาสูง170เซนติเมตรตำแหน่งบอลเร็วหรือว่าบอลสั้นครับสศิธรเจตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานสูง180เซนติเมตรศศิวิมลจงจิตโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมสูง185เซนติเมตรณัฐริกาวสารโรงเรียนเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาสูง182เซนติเมตรแล้วก็ตัวรับอิสระหรือว่าริบโรนะครับปริตาเหลี่ยมทองหลางโรงเรียนสุรนารีวิทยาสูง164เซนติเมตรอันนี้นะครับเป็นรายชื่อที่สมาคมประกาศออกมาร่วมในรายการ Princess Cup นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าผู้ฝึกสอนนะครับก็จะมีทางด้านสุภการ นาคาพิรมขวัญชัย หมีคุ้มสายไหมประหลัดสีช่วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียด สำหรับในส่วนของการแข่งขันกันทั้งหมดนะครับคือพบกันหมดแล้วก็ ไปแข่งขันการจัดอันดับก็คือชิงชนะเลิศ รองแชมป์นะครับแล้วก็จะมีอันดับ3อันดับ4อันดับ5อันดับ6นั่นเอง ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับเราจะขาดผู้เล่นที่หลายๆคนนะครับ จับตาดูอยู่ก็คือทางด้านน้องปายนะครับน้องปายเนี่ยนะครับสูงประมาณ192เซนติเมตรนะครับเป็นหัวเสาของ U18 แต่ว่าไม่ได้มีชื่อติด ในรายการ Princess Cup นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามองตามเกมเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการเก็บตัวเพื่อที่จะรอทำการแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียใช่หรือไม่อย่างไรอันนี้แอดมินก็ไม่สามารถตอบได้นะแต่ว่าเราวิเคราะห์ไปตามนะครับความเป็นจริงที่น่าจะเป็นนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีความสูงที่โดดเด่นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกำลังหลักในอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปเนื่องจากว่าความสูงนะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับ180 กว่าก็เยอะนะครับถ้าเป็นน้องปายก็190 กว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมก็รอนะครับติดตามชมเชียร์แล้วก็จับตาดูว่าสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U18 นะครับทีมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของ ฝีไม้ลายมือนะครับแล้วก็ทักษะการเล่นนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับมาวิเคราะห์12 คนเนี่ยนะครับที่ทางด้านสมาคมประกาศออกมาแล้ว 6 คนแรกจะเป็นใครนะครับถ้าเกิดว่าให้แอดมินวิเคราะห์นะ แอดมินมองว่านะครับถ้าเกิดว่า6คนแรกเนี่ย ตำแหน่ง B หลังเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านน้องศศิการกันอยู่นะครับจะลงเป็นตัวจริงใน6คนแรกนะครับอันนี้ B หลังแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหัวเสาจะเป็นน้องวิสรุตาเสงนาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6สูง178เซนติเมตรน่าจะเป็น คนแรกนะครับ6คนแรกนะแล้วก็จะมีทางด้านน้องสุภาวดีพันวิไลหรือว่าน้องแคบหมูเนี่ยนะอีกคนหนึ่งนะครับตำแหน่งหัวเสาที่จะได้ลง6คนแรก แล้วก็ตำแหน่งเซตเตอร์แอดมินมองว่าน่าจะเป็นน้องกนกวันเตียนสิงห์นะครับที่จะลงเป็นตัวจริง6คนแรก แล้วก็ถ้าตำแหน่งบอลสั้นหรือว่าบอลเร็วน่าจะเป็นทางด้านน้องศศิธรเจตะ สูง 180 เซนติเมตรแล้วก็น้องศศิวิมลจงจิตสูง 185 เซนติเมตรนะครับคิดว่าน่าจะได้ลงตำแหน่ง บอลเร็วนะครับตัวจริง 6 คนแรกแล้วก็ทางด้านตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรนะครับน้องปริตาเหลี่ยมทองหลางนะครับโรงเรียนสุรนารีวิทยาเนี่ยนะครับได้ลงอยู่แล้วเนื่องจากว่าตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรในรุ่น U18 เนี่ยส่งแค่คนเดียวนั่นเองนะส่วนนะครับ ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยแอดมินก็มองว่าโค้ชน่าจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเล่นนะครับกันตามระบบตามการแก้เกมในแต่ละเซตในแต่ละช่วงจังหวะนั่นเองนะครับคิดว่าอย่างนั้นแต่ทั้งนี้นะครับอันนี้วิเคราะห์เฉยๆนะซึ่งนะครับก็อยู่ที่ทางด้านโค้ชนะครับว่าจะจัดผู้เล่นลงสนามแบบไหนอย่างไรนะครับอาจจะพลิกโผอาจจะ ปรับนะครับเป็นคนอื่นๆก็ได้นะครับแต่อันนี้แอดมินวิเคราะห์ไปตามที่แอดมินนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นนะครับอันนี้ก็มา เป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะครับรุ่น U18 ทีมชาติไทยซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับถ้าเรามีการแข่งขันในรายการนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับในช่วงของกลางเดือนถึงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย จะต้องมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต่อนั่นนะครับ ที่เรานั่งวิเคราะห์กันก็คือว่าน่าจะมีในส่วนของการเก็บทางด้านน้อง ปายนะครับที่สูง 192 เซนติเมตรเอาไว้ในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าจะมีการนะครับแบ่งผู้เล่นนะครับในการเล่นแต่ละรายการเนี่ยนะครับ คือเหมือนกับประมาณว่าสลับกันเล่นอะไรประมาณนี้น้องปายอาจจะได้ลงในช่วงของชิงแชมป์เอเชียปี 2024 ที่จะถึงนี้เพราะว่ารายการมาติดต่อกันคุณผู้ชมซึ่งแข่งขันรายการ Princess Cup จบแล้วใช่ไหมแล้วก็อาทิตย์ ประมาณเกือบ2อาทิตย์นะก็มีการแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแอดมินก็มองว่า น้องๆเนี่ยนะครับได้แข่งขันรายการแบบติดต่อกันน่ะ ทางด้าน โค้ชนะครับแล้วก็สมาคมเองเนี่ยน่าจะมีการปรับนะครับแล้วก็มีการสำรองผู้เล่นเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในศึกชิงแชมป์เอเชียมากกว่านะและรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์เอเชียปี 2024 วอลเลย์บอลหญิงรุ่น U18 ที่สามารถ qualify ไปถึงชิงแชมป์โลกปี 2025 ใน U19 นะครับก็คือกระโดดขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เขาแข่งขันกันนะครับที่นครปฐมประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 นั่นหมายความว่านะครับห่างกันแค่ประมาณ 3-4 วันเองคุณผู้ชมจากรายการ Princess Cup นะครับแอดมินก็เลยมองว่าอย่างน้องปายแล้วก็คนที่เหลือเนี่ยทางด้านสมาคมหรือว่าทางด้านโค้ชเนี่ยนะครับน่าจะมีการเก็บตัวเอาไว้เพื่อที่จะลงทำการแข่งขันรายการใหญ่นั่นเองแอดมินคิดอย่างนั้นส่วนผู้เล่นคนอื่นที่ลงสนามนะครับในรายการ Princess Cup นะครับก็ เอามานะครับ จัดทีมในระบบกันใหม่ก็เป็นรายการชิงแชมป์เอเชียไปอันนี้มองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรายการนี้ค่อนข้างเป็นรายการที่สำคัญสำหรับรุ่น U18 เลยนะครับเพราะว่าเป็นรายการใหญ่ของปีนี้เลยก็ว่าได้ทีนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U18 ทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกรุ๊ป A มีไทย อุซเบกิสถาน แล้วก็มาเก๊านะครับ เรามองอย่างนี้ไทยเราน่าจะดูโอเคกว่านะ แล้วก็กลุ่ม B มีญี่ปุ่น มีอิหร่าน แล้วก็มีฟิลิปปินส์กลุ่ม C มีจีน คาซัคสถาน แล้วก็ฮ่องกง กลุ่ม D นะครับ มีเกาหลีใต้นะครับ มีไต้หวัน อินเดีย แล้วก็ออสเตรเลีย นี่ครับ เป็นทุกกลุ่มเลยนะครับ มีทั้งหมด 4 กลุ่ม ซึ่งเข้าแข่งขันทั้งหมด 13 ทีมชาตินั่นเอง อันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อีกไม่นานก็มีการชิงแชมป์เอเชียของ U18 แล้วครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ